หัวข้อเรื่องภาวะผู้นำหรือ leadership มักเป็นเรื่องลำดับต้นๆที่จะถูกสอนหรือกล่าวถึงอยู่บ่อยๆนะครับ ทั้งในบริษัท องค์กรต่างๆ และยิ่งสำคัญมากขึ้นหากตำแหน่งเราสูงขึ้นตามไปด้วย เช่นเราได้รับตำแหน่งหัวหน้างาน หรือผู้จัดการ ภาวะผู้นำจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากขึ้น เพราะโดยปกติตำแหน่งที่ได้มานั้นเนี่ยไม่ได้การันตีนะครับว่า เราจะมีภาวะผู้นำตามตำแหน่งที่ได้มาด้วยหรือเปล่า ตามปกติและภาวะผู้นำเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนให้ดีขึ้นได้ หากเราตั้งใจที่จะฝึกมันจริงๆ ผู้นำที่ดีในอุดมคติของเราคงเป็นคนที่สามารถชี้นำเราได้ มีวิสัยทัศน์ที่ดี สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน เวลามีเรื่องสำคัญที่ดูเหมือนจะมืดมน หรือหาทางออกไม่ได้ ผู้นำที่ดีมีความสามารถที่มักจะต้องก้าวเข้าไปในอุโมงค์แห่งความมืดนั้นนะครับ แล้วก็ถือไฟฉายส่อง ให้เห็นสิ่งต่างๆในความมืดนั้นตามความเป็นจริงนะครับ ย้ำคือตามความเป็นจริงไม่ได้มีการปั้นแต่งนะครับ นั่นคือมีความโปร่งใสในการทำงาน และนำทีมร่วมกันหาทางออกไปด้วยกัน พวกเราอยากมีผู้นำแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย และอยากเป็นผู้นำแบบนี้ด้วยเช่นกัน อย่างที่บอกนะครับ ภาวะผู้นำเป็นอะไรที่ฝึกได้ วันนี้เราลองมาดูวิธีการพัฒนาทักษะภาวะความเป็นผู้นำตามแนวคิด ภาวะผู้นำทั้ง 5 ระดับ หรือ Five Level of Leadership ซึ่งเขียนโดย John C. Maxwell นะครับ โดย 5 ระดับที่ว่าเนี่ยจะเป็นเหมือนบันไดที่ค่อยๆไต่ขึ้นทีละระดับระดับนะครับ เพื่อพัฒนาไปสู่ภาวะผู้นำที่อยู่ในระดับที่สูงที่สุด ผู้นำระดับที่ 1 ผู้นำโดยตำแหน่งหรือ positional level เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่เราได้รับตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้จัดการ แต่ช่วงแรกๆที่ได้รับตำแหน่งเนี่ยเรามักจะงงๆกับบทบาทที่เราได้รับ สิ่งแรกที่เราทำนะครับคือการสำรวจหรือตรวจสอบอำนาจที่เราได้รับนะครับ โดยปกติเราจะทำอย่างนั้น เช่นการอำนาจในการสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาว่าเราสามารถสั่งใครได้บ้างนะครับ อำนาจขอบเขตอยู่ตรงไหน การควบคุมงบประมาณนะครับ การตรวจสอบเป้าหมายที่เราได้รับ และที่สำคัญคือทำให้ได้ตามเป้าที่ส่งมอบให้เราด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ เราอาจจะยังไม่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้มากนัก เพราะยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ในระดับหนึ่งเลย บทบาทของผู้นำในระดับที่1เนี่ยจึงเหมือนทำงานในลักษณะป้องกันมากกว่าจู่โจม แต่ถ้าไม่พัฒนาทักษะต่อไปผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะทำตามเพียงคำสั่งเพียงเดียวนะครับ หากนอกเหนือคำสั่งหรือนอกเหนือขอบเขตอำนาจที่เรามีก็จะไม่ปฏิบัติ เรียกได้ว่ายังไม่ได้ใจผู้ใต้บังคับบัญชา สิ่งที่ต้องทำในช่วงแรกคือการตรวจสอบทักษะที่จำเป็นของเรา ตามบทบาทที่ได้รับมอบหมายมาและฝึกฝน นะครับ เพิ่มพูนทักษะให้เหมาะกับตำแหน่งนะครับ เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยยอมรับในความสามารถที่เรามีนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ ยอมรับเพราะว่าเรามีอำนาจและสามารถสั่งการได้ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าสร้างกำแพงในการบริหารกับผู้ใต้บังคับบัญชา ควรจะลดลำดับระดับของกำแพงนั้นลงนะครับ เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเข้ามาสามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็เปิดใจให้กับผู้บังคับบัญชาอย่างเราด้วยนะครับ ผู้นำระดับที่ 2 หรือบันไดขั้นที่ 2 คือผู้นำที่ได้รับการยอมรับหรือ permission level เป็นระดับที่ผู้ใต้บังคับบัญชายอมเข้าหาหรือทำตามจากใจไม่ใช่เพราะคำสั่งเพียงอย่างเดียว ผู้นำระดับนี้มักจะมีบุคลิกที่ไม่ค่อยก้าวร้าว พูดมีเหตุผล สุภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นนักเจรจาที่ดี และที่สำคัญเลยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมคนภายในทีมได้ดี ผลลัพธ์คือทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น และผู้ใต้บังคับบัญชาอยากจะทำงานร่วมด้วย สิ่งที่ต้องทำเพื่อพัฒนาทักษะให้ถึงระดับนี้คือพูดจริงต้องทำจริงนะครับ ฟังผู้ใต้บังคับบัญชามากกว่าพูดออกในลักษณะออกคำสั่ง และสนับสนุนสิ่งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องการ เพื่อให้ก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายของทีมนะครับ ไม่ใช่ตัวบุคคลละนะครับ อันนี้คือขั้นที่ 2 ผู้นำระดับที่ 3 หรือบันไดขั้นที่ 3 ผู้นำที่สร้างผลงานที่ทุกคนยอมรับหรือ production level เมื่อมีทีมที่ดีและได้รับการยอมรับจากผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว สิ่งต่อมาที่เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุด คือต้องสร้างผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้ด้วย ซึ่งจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ หากไม่มีทีมที่ดี การวางตำแหน่งงาน หรือการเข้าใจศักยภาพของผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี เปรียบเสมือนทีมบาสเกตบอลที่ผู้จัดการทีมต้องเข้าใจถึงความสามารถของทีม ศักยภาพเฉพาะตัวของลูกทีมจึงจะจัดวางตำแหน่งได้อย่างเหมาะสม นั่นหมายถึงชัยชนะของทีมในการลงแข่งด้วย ผู้นำต้องเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของทีม และปรับแผนหรือวางแผนให้สอดคล้องกับศักยภาพของทีมด้วย ความสำเร็จจะเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับสมาชิกภายในทีมและตัวผู้นำเองด้วย ทักษะที่จำเป็นในระดับนี้คือการคิดเชิงกลยุทธ์และการตัดสินใจ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้ทีมชนะและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ภายใต้สมาชิกภายในทีมที่เรามีอยู่ ในระดับนี้จะเหมือนความสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเกียรติยศ แล้วก็เป็นเหรียญทองให้กับสมาชิกภายในทีมนะครับ แล้วก็จะทำให้ทีมมีความมั่นใจและทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเรามีทีมที่ดีแล้ว มีผลลัพธ์ที่สามารถวัดผลได้แล้วนะครับ ผู้นำระดับที่ 4 เป็นขั้นตอนต่อไป ผู้นำระดับที่ 4 คือ ผู้นำที่สามารถสร้างผู้นำคนต่อไปได้หรือ People Development Level เมื่อก้าวสู่ระดับที่ 3 แล้วเข้าสู่ระดับที่ 4 เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากที่เราจะต้องสร้างตัวตายตัวแทนของเราได้ หรือพัฒนาผู้นำคนต่อไปให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับที่เราเคยทำมาได้นะครับ การที่จะทำให้องค์กรคงอยู่ต่อไปอย่างยาวนานเนี่ย สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญอย่างหนึ่ง คือผู้นำจะต้องมีความเก่งอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะต้องสามารถพัฒนาผู้นำให้เก่งนะครับอยู่กับองค์กรต่อไปได้ การพัฒนาทรัพยากรบุคคลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในระดับนี้นะครับ การเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำชี้แนะ การให้อำนาจในการตัดสินใจ เพื่อให้ผู้นำมีสามารถได้เติบโตต่อไป และมีทักษะในการตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ในระดับนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องพยายามแบ่งเวลา 80% เพื่อใช้ในการพัฒนาคนที่มีความสามารถที่จะก้าวเป็นผู้นำคนต่อไปได้ และใช้เวลา 20% ในการทำงานเพื่อสร้างผลงาน การสร้างคนหรือพัฒนาคนให้เติบโตยังช่วยในเรื่องการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานอยู่กับบริษัทต่อไปด้วย เราจะเห็นนะครับว่าในขั้นตอนที่4เนี่ยเรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องรองละ การพัฒนาทรัพยากรบุคคลหรือสร้างผู้นำเป็นสิ่งที่จำเป็นในขั้นตอนนี้อย่างมากนะครับ เราจะเก่งคนเดียวไม่ได้นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะอยู่ค้ำฟ้าอยู่กับองค์กรต่อไปได้นะครับ ก็ต้องมีวันที่เราเกษียณตัวต่อไป เพราะฉะนั้นการสร้างผู้นำเพื่อให้องค์กรประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่สำคัญมากในระดับที่4 ระดับสุดท้ายนะครับ เป็นบันไดขั้นสุดท้ายละนะครับ ที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ผู้นำระดับที่ 5 หรือผู้นำที่เราเรียกว่าเป็นตำนานหรือ Pinnacle Level เมื่อเราก้าวผ่านระดับที่4นะครับ มีการสร้างผู้นำขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นตัวตายตัวแทนเราแล้ว สิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ระดับที่ 1 จนถึงระดับที่4เนี่ย ทักษะเราจะมีทักษะที่ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ คือทักษะความสามารถในการสร้างทีม สร้างผลงาน สร้างตัวตายตัวแทนหรือผู้นำคนต่อไป มาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเรานอนตายตาหลับได้ละ เพราะเราได้เดินทางมาไกลมากแล้วนะครับ แล้วก็ได้สร้างสิ่งต่างๆให้กับองค์กรมาอย่างยาวนาน แต่การเดินทางยังไม่จบนะครับ และไม่มีวันจบ เมื่อเราเป็นตำนานแล้วเนี่ย เราย่อมได้รับการเคารพและควรค่าแก่การเป็นครูผู้สอน เราสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ต่อไปเพื่อให้ผู้นำคนต่อไปเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะครับ คอยชี้แนะนะครับ คอยแนะนำผู้นำที่ขึ้นมาแทนตำแหน่งของเรา คนแล้วคนเล่าให้องค์กรมีผู้นำที่เก่งๆขับเคลื่อนองค์กรต่อไปและก้าวหน้าต่อไปอย่างยั่งยืน เหมือนกับตำนานนักปรัชญากรีกโบราณพลาโตนะครับ ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ หนึ่งในลูกศิษย์ที่เก่งกาจมีความสามารถและเป็นนักปรัชญาระดับโลก และก็เป็นนักคิดที่มีชื่อเสียงด้วยคืออริสโตเติลนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของอเล็กซานเดอร์มหาราช สิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วคือการได้เห็นความสำเร็จของคนที่เราคอยสอน คอยประคับประคองมา นั่นถึงเป็นรางวัลอันสูงสุดของผู้นำแล้วนะครับ